เวลา 10:18 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมเจ้าพระยาสุรวงษ์ไวยวัฒน์วรบุนนาคสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 2 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาเกียรตินิยมอันดับ 1 เหรียญทองเข้ารับเหรียญทอง 67 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 4,170 คน โอกาสนี้มอบโอวาทความตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายคงจะเคยได้ยินสำนวนปิดทองหลังพระกันมาบ้างและเมื่อออกไปประกอบอาชีพการงานก็อาจจะต้องทำงานแบบปิดทองหลังพระในบางโอกาสข้าพเจ้าจึงใคร่จะกล่าวถึงเรื่องนี้ให้บัณฑิตได้พิจารณาในการทำงานใดๆนั้นบางครั้งจำเป็นต้องมีผู้ปฏิบัติงานในส่วนที่ไม่มีใครรู้เห็นและดูเหมือนไม่มีความโดดเด่นแต่บุคคลเหล่านี้ก็มีความสำคัญยิ่งเพราะจะเป็นผู้ที่ทำให้งานสำเร็จผลสมบูรณ์อย่างแท้จริงดังพระบรมราชวาทที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้ครั้งหนึ่งว่าการปิดทองหลังพระนั้นเมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิดว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ชอบปิดทองหลังพระกันนักเพราะนึกว่าไม่มีใครเห็นแต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้าไม่มีใครปิดทองหลังพระเลยพระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้จึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายระลึกไว้เสมอว่าแม้จะต้องทำงานโดยไม่มีผู้ใดเห็นแต่ผลสำเร็จของงานที่ทำและประโยชน์ที่บังเกิดขึ้นจากงานนั้นย่อมจะเป็นประจักษ์พยานอันชัดเจนหนักแน่นถึงคุณค่าและความสำคัญของผู้ที่ได้ภาคเพียรเสียสละปฏิบัติงานมาหากแต่ละคนทำงานทุกอย่างด้วยความตั้งใจและเต็มใจแล้วประโยชน์และความเจริญก้าวหน้าก็จะบังเกิดขึ้นทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมอย่างแน่นอน
อยู่ต่อผู้มีพระ